เฮ้ย ไม่มีอาหาร เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย งูเต็มไปหมดเลย
อย่ามาอยู่แถวนี้มันอันตราย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีคนเอางูมาปล่อย ตกกลับบ้านก่อนดีกว่าอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ส่วนงูพวกนี้ฉันกับเจ้าปู่จะจัดการเอง
โอเค โอเค ยาย
ว่ายังไงวะ วันนี้มีอะไรกิน
วันนี้คงต้องกินอาหารว่างไปก่อนนะยาย
เออว่ะอาหารว่างจริงๆด้วยทุยไอ้ชิบหาย ไม่ตลกนะเว้ยเกิดอะไรขึ้น
มีคนเอางูมาปล่อยในที่ของเราอะยาย ยั่วเยี้ยเลย
ทุยไอ้ชิบหายไม่ตลกนะเว้ยเกิดอะไรขึ้น
มีคนเอางูมาปล่อยในที่ของเราอะยาย ยั่วเยี้ยเลย คนเลยไม่กล้ามาขอหวย
ใครวะ บังอาจมาลูบคมกูขนาดนี้
หนูไม่รู้จักนะยาย หมดล้านล้าน
แล้วทำไมพวกมึงปล่อยให้มันมาปล่อยงูในที่กู ทำไมไม่หลอกให้มันกระเจิงไปเลย
ผิดจรรยาบรรณผี
หืมเดี๋ยวเดี๋ยวมีจรรยาบรรณส้นตีนแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็ใช่อะสิ ยายเคยได้ยินข่าวโจรปล้นบ้านแล้วโดนผีหลอกหรือเปล่าล่ะ ไม่เอาแบบในละครนะ
อืมเออว่ะ ไม่มี
อย่างพวกบ้านร้างผีดุที่เขาไปทำรายการล่าท้าผีกัน ก็มักจะเจอร่องรอยพวกขี้ยาไปเสพยากัน ผีนะไม่หลอกคนพวกนี้หรอก
เออว่ะจริงด้วยแล้วทำไมเป็นแบบนั้นวะ
ก็พวกนี้มันสนใจเรื่องอื่นซะที่ไหน มันก็จ้องจะปล้นจ้องจะเสพกันเท่านั้นแหละ ถึงมันโดนผีหลอก มันก็ไม่รู้หรอกว่าผีหลอก มันกลัวคนกลัวตำรวจแค่นั้นแหละ
ไอ้ห่าที่เจ้าของบ้านยังโดนผีหลอกซะเอง ทุเรศจริงๆพวกมึง
คนที่กลัวผีอยู่แล้ว ถ้าเจอเงาเจออะไรแปลกๆ ส่วนมากไม่ใช่ผีหรอก ก็มโนกันว่าโดนผีหลอก คิดไปเองทั้งนั้น
อืมมีเหตุผลเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาเรื่องเมื่อกี้ ไอ้หัวล้านล้านที่ว่าจะเป็นไอ้หน่วยก็ไม่น่านะ เพราะ มึงไม่ต้องรีบก็ได้ตับไตไส้พุงกูโดนเขย่าพันกันมั่วหมดแล้ว อือหือ ไส้มึงนี่สงสัยจะเน่าแล้ว
ถนนมันขรุขระไอ้ยายเขย่าสแก็ตรั่วเลย
เวลามึงกินข้าวก็เคี้ยวให้มันละเอียดหน่อย รีบแต่จะไปเล่นเกม
เกี่ยวอะไรด้วยยาย
พอเคี้ยวข้าวไม่ละเอียดอาหารมันก็ย่อยยากไงพอย่อยไม่ได้มันก็เน่า ตดเหม็นยังกะช้างตาย
มันมาอีกแล้วยายขออีกดอกนะ
เฮ้ย มาทอดแหเขาก่อนผ่านมาสองปีแล้วไอ้ถนนเส้นนี้ยังไม่ลาดยางสักที
เขาจะมาลาดยางทำไมถนนเส้นเล็กๆแค่นี้
ก็ถ้าถนนลูกรังหมดไปเราจะได้มีรถไฟความเร็วสูงสักที
ยายจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปทอดแหเนี่ยนะ
ก็ดีกว่าซ้อนท้ายจักรยานดมตดมึงแหละ อืม มึงแวะขี้ข้างทางก่อนเถอะกูแนะนำ โอ้ยพอแล้วไอ้ชิบหาย
ธรรมชาติยังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะยาย
ก็ต้องเหมือนเดิมสิวะไม่ได้วาดใหม่เอาฉากเดิมมาใช้
เฮ้อหมดกัน
น้ำใสไหลไม่ได้วาดใหม่เอาฉากเดิมมาใช้
เฮ้อหมดกัน
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แวกว่ายไปมาอยู่เหยงเหยง
ไหวไหว ไม่เอาแล้วนะยายตับนี้เก่าแล้ว ยายรออะไรอ่ะไม่ทอดแหสักที
กูรอจังหวะ ตอนนี้น้ำอือรอน้ำขึ้นค่อยจัดการ
ทำไมต้องรอยาย
ปลามันจะออกหากินตอนน้ำขึ้น เดี๋ยวเราเอาอาหารล่อมัน เรียกมันมารวมกันแล้วค่อยทอดแหทีเดียว ได้เวลาแล้ว
โอ้ยายสุดยอด
โยมทองสุข เอาอีกแล้ว เดี๋ยวอาตมาจะเรียกตำรวจมาจับ
ฮ่าฮ่าเสียใจด้วยไม่มีหรอกตำรวจ
หมายความว่ายังไง
กูคุยกับไอ้พีเอแล้วว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวละครที่เป็นตำรวจไม่ได้แดกกูหรอก
แบบนี้ก็แย่นะสิ ปลาหน้าวัดหมดไม่เหลือแน่
ไอ้การหาปลาพื้นบ้านเขาทำกันมาเป็นพันๆปี ทำมันเอ้ยพูดแล้วของขึ้นเฮ้ยพวกเรากลับ เงือบเลย เป็นไง โดนเทศกันใหญ่
เถียงไม่ทัน เออท่าน ที่ยายทองสุขพูดนี่มันจริงไหม
ข้าพเจ้าไม่ได้เรียนมาทางนี้ เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์กับเรื่องวิทยาศาสตร์มันไปด้วยกันได้ท่าที่ไหน ถามผิดคนละ
นั่นสินะ อัตมวยก็ศึกษาแต่ธรรมะ รู้แค่ว่าปล่อยปลาเป็นการทำบุญทำกุศล
ช่างเถอะอย่าไปสนใจ ที่สำคัญ เราต้องหาทางไม่ให้ยายแก่นั้นมาหาปลาตรงนี้ อุตส่าห์ตัดท่อน้ำเลี้ยงได้แล้ว ถ้าปล่อยให้มาทำมาหากินตรงนี้ได้ แผนเราก็เสียเปล่านะสิ
ยายทองสุขนี่ร้ายจริงๆ งานยากกว่าที่คิด
นักบวช ท่านอย่าลืมสิว่าเราเป็นฝ่ายธรรมะ ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ
สาธุ ยอมพูดถูกแล้ว
แล้วรู้ไหม ว่าทำไมธรรมะถึงชนะอธรรมเสมอ
เพราะกรรมดี ย่อมส่งผลให้เราประสบแต่สิ่งดี
อืม ใช่ซะที่ไหน เพราะคนชนะมันไม่เคยบอกว่ามันเป็นฝ่ายอธรรมต่างหาก พ่อมันชนะมันก็เขียนประวัติศาสตร์ว่ามันเป็นฝ่ายดี ฝ่ายตรงข้ามก็เลวทั้งนั้น